กลับมาช่วงนี้นะครับจะพาไปติดตามบรรยากาศการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับวันนี้แน่นอนว่าก็จะมีหลายเรื่องต้องจับตานะครับทั้งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชายแดนไทยกัมพูชาก็จะมีเรื่องการขอซื้อกริพเพนเพิ่มเติม
ค่ะ
รวมถึงเรื่องของเงินเยียวยาผู้เสียชีวิตเนี่ยจากกระแสข่าวก่อนหน้านี้ว่าถ้าเป็นประชาชนเนี่ยที่เสียชีวิตนะครับจะได้รายละ8ล้าน
อืม
ถ้าเป็นทหารเนี่ยได้รายละ10ล้านบาทเมื่อวานนี้คุณภูมิธรรมบอกว่าให้รอมติของครม.เพราะฉะนั้นวันนี้มีความคืบหน้ายังไงติดตามกับผู้สื่อข่าวเราคุณจันทดาชูคงรายงานสดเข้ามานะครับ
ค่ะ
เชิญครับ
การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะก็ยังคงต้องติดตามเรื่องความคืบหน้าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะซึ่งวันนี้ก็จะมีการรายงานการเจรจา GBC ในวันแรกที่มาเลเซียนะคะขณะเดียวกันในที่ประชุมก็จะมีการเคาะเรื่องของมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์นี้ส่วนเรื่องการเมืองก็ต้องจับตาการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการกระทรวงมหาดไทยค่ะที่ยังคงถูกมองว่ามีประเด็นการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะ การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะก็มีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ 5 แล้วนะคะในฐานะของรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีค่ะโดยก่อนการประชุมนายภูมิธรรมก็ออกตัวว่าวันนี้มีเวลาให้สัมภาษณ์เพียงสั้นๆเนื่องจากจะต้องไปดูเรื่องของวาระการแต่งตั้งโยกย้ายซึ่งขณะนี้ยังไม่เห็นรายละเอียดเพราะเพิ่งเอาวาระมาดูและจะเข้าเป็นวาระจรส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการกระทรวงมหาดไทยครั้งนี้เป็นการล้างบางข้าราชการสีน้ำเงินนั้นนายภูมิธรรมก็ถึงกับร้องโอยนะคะก่อนจะบอกว่าถ้าไปคิดเรื่องของการล้างบางหมดการบริหารราชการแผ่นดินก็ทำไม่ได้ยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนค่ะ
โอ้ยท่านไปคิดเรื่องล้างบางหมดการบริหารราชการแผ่นดินก็ทำไม่ได้สินะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นไปตามชอบความเหมาะสมความชอบธรรมแล้วก็มีเหตุผลอธิบายได้ทุกกรณีนะครับ โอเคนะครับ ขอบพระคุณครับ
ส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะไม่เข้าร่วมประชุมครม.ในวันนี้เนื่องจากไม่พอใจผลการเจรจาภาษีกับสหรัฐอเมริกาเรื่องนี้นางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ออกมาระบุว่าเท่าที่มีการพูดคุยกันในพรรคก็ไม่มีเรื่องนี้แต่โดยหลักการแล้วตอนที่ตนเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็เคยพูดว่าไม่อยากให้เอาผลประโยชน์ของเกษตรกรไปแลกเนื่องจากมองว่าเป็นสิ่งที่ได้กลับมานั้นจะไม่คุ้มแต่ในกรณีที่นายอรรถกรลาประชุมในวันนี้ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเพราะติดภารกิจฟื้นฟูน้ำท่วมที่จังหวัดน่านไปฟังเสียงช่วงนี้กันค่ะ
เรียนที่
ที่อาจารย์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็เคยให้สัมภาษณ์ ตรงบันไดนี้แหละว่า เราก็ไม่อยากให้เอาผลประโยชน์ของเกษตรกรไปแลก กับ สิ่งที่จะได้กลับมาซึ่งมันไม่คุ้มกับพี่น้องเกษตรกร 30 ล้านกว่าชีวิต แต่ในส่วนของรัฐมนตรีเกษตรที่วันนี้ลาประชุมเนี่ยเข้าใจว่าอยู่ไปที่จังหวัดน่านนะคะ ไปช่วยฟื้นฟู ทั้งโรงเรียนทั้งบ้านพักประชาชนที่ยังไม่สามารถจะกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้ยังมีดินโคลนค้างอยู่เยอะเมื่อวันศุกร์อาจารย์ก็ไปลงพื้นที่กับท่านรัฐมนตรีช่วยอัคราแล้วก็มีท่านธรรมนัสไปด้วย ก็ได้ขอทางกระทรวงเกษตรให้ช่วยเอาเครื่องมือ มาช่วยล้างโรงเรียนช่วยฟื้นฟูโรงเรียนเพราะว่าเขาแพลนว่าจะเปิดวันที่ 4
ส่วนนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมวันนี้ลาประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่นางสาวแพทองธารลาประชุมขณะที่นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามถึงเหตุผลที่นายกลาส่วนทีมงานใกล้ชิดก็ต่างปฏิเสธเช่นกันว่าไม่ทราบถึงสาเหตุในการลาครั้งนี้ค่ะสำหรับวาระการประชุมที่น่าสนใจวันนี้ต้องจับตาการพิจารณาจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มเติมให้ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาทั้งทหารตำรวจและประชาชนจากเงินกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีและงบกลางกรณีเสียชีวิตและบาดเจ็บรายละ 8-10 ล้านบาทขณะที่กระทรวงกลาโหมเสนอโครงการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพตามที่กองทัพอากาศเสนอโครงการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่กริพเพนระยะแรก4ลำวงเงิน 19,500 ล้านบาทขณะที่กองทัพเรือเสนอโครงการจัดหาเรือฟริเกต2ลำในแผนงบประมาณปี 2569 ส่วนกระทรวงมหาดไทยเสนอแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำแหน่งอธิบดีกรมที่ดินและแทนตำแหน่งที่ว่างค่ะ ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะก็มีรายงานว่านายภูมิธรรมได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยกร่างคำฟ้องค่ะเพื่อที่จะฟ้องเอาผิดกับกัมพูชาทั้งในประเทศและระดับโลกนะคะกรณีที่ใช้กำลังพลและยุทโธปกรณ์รุกรานไทยจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตทั้งในส่วนของประชาชนและกำลังพลค่ะ
ขอบคุณคุณจัตรดารายงานสดเข้ามานะครับ
ค่ะ เข้าใจว่ามีเสียงของกลุ่มผู้ชุมนุมด้านนอกด้วยนะคะยังคงมีการปราศัยกันอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน